รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์รายการที่พร้อมจะมามอบสารธรรมนำสมัยให้แก่ทุกท่านถึงบ้านกันเช่นเคยค่ะ
วันนี้นะคะพระปลัดสุรเชษฐ์สุรเชษโถเจ้าอาวาสวัดตโนดจังหวัดนนทบุรีมีสารธรรมดีๆมาให้ทุกท่านได้สดับไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
กราบพระพุทธผู้สูงล้ำ กราบพระธรรมผู้สูงเลิศ กราบพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวม ก็เกิดเป็น พระรัตนตรัย ต้องขอ เจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ที่ ได้มาร่วมกัน ฟัง ธรรมะ บรรยายในวันนี้ ในหัวข้อเรื่อง ธรรมะ กับการทำงาน ทำงานอย่างไรให้มีความสุข ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งเราไม่สามารถ ปฏิเสธได้เลย ว่า ทุกวันนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เราก็กำลังทำงานอยู่ นะเพราะว่า งานหลวงพ่อ พุทธทาสก็บอกว่า งานคือการปฏิบัติธรรม นะหลายท่าน อยู่กับธรรมตลอดเวลาไม่พ้นธรรม ซึ่งอันเนี้ยเป็น หัวใจสำคัญ นะที่ท่านทั้งหลาย มาที่นี่ นะเจอบางท่าน ทักทายกัน นะบางคนบอกว่า จะบอกว่าเกษียณก็ไม่ได้ นะยังเกษมอยู่ นะ เกษียณไม่เกษม <laughs> เกษียณ แต่ยังเกษมอยู่ นะไม่ใช่ไม่เกษม อันนี้แหละสำคัญ นะบางคนบอกว่าไม่ได้เกษียณพระอาจารย์แค่เปลี่ยนหน้าที่ทำงาน นะเปลี่ยนหน้าที่ทำงาน ก็ คนรุ่นนี้ก็บอกว่าต้องอยู่กับความเป็นจริง โยมเข้าใจไหม เออความเป็นจริงให้เห็น ความแก่ความเจ็บความตายมันเห็นไหมโยม นะวันเมื่อวันก่อนเนี่ยใช้ชีวิตเมื่อช่วงก่อนเนี่ย เรียกว่าอะไรก็สบายไปหมดทุกอย่างอันนี้ก็เดินบ่อยๆปวดขาไหมโยม ปวด นะอ่านหนังสือปวดตาไหม ปวดเหมือนกันนะโชคดีแล้วที่มีขามีตาให้ปวด คิดแบบนี้เราก็จะมีความสุขขึ้นตั้งเยอะ ถูกไหม มันมีคนหลายคนที่ประสบพบเจอเกิด ปัญหาในการดำเนินชีวิตแต่ว่าเราเนี่ย ยังโชคดีอยู่ นะถือว่าโชคดี นะคนรุ่นนี้ก็เหมือนกันให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเป็นเรื่องสำคัญเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดจริงไม่จริงโยม นะ เออความตายเป็นเรื่องง่ายเรื่องยากโยม เรื่องง่ายนิดเดียวไม่เชื่อลองทำดูมือขวาทับมือซ้ายแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆโยมหนึ่งสองสาม ทิ้งไว้สักสองวันโยม นะเท่านี้ชีวิตเราก็ตายแล้วใช่ไหม เออตกลงความตายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ ตายเออเป็นเรื่องสำคัญนะก็อยากจะฝากเรา นะซึ่งวันนี้หัวข้อ ธรรมะกับการทำงานนะทำงานอย่างไรให้มีความสุข ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ว่า งานนะคือการปฏิบัติธรรม งานเรียกหาธรรม อันนี้ก็อยากจะฝากกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีอยู่สามคำเนาะนะสามคำหลักๆเอ่อเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสุข มันหนีไม่พ้นเรื่องนี้ ใช่ไหมโยมโยมก็ผ่านมาแล้ว นะผ่านมาแล้วในการดำเนินชีวิต นะงาน คือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะ ทำงานให้สนุกเป็นสุขในขณะที่เราทำงาน ใช่ไหม ลูกน้องไปทำงาน ก็ต้องได้เงิน ถูกไหม เจ้านายก็เหมือนกันนะผู้บริหารเจ้าของธุรกิจ นะคุณได้เงินแล้วคุณก็ต้องทำงาน แต่เรื่องความสุขเป็นเรื่องสำคัญ เอ๊จะทำงานอย่างไรมีความสุข นะสุขได้ไหมรุ่นนี้คนวัยเกษียณก็สุขได้ นะใจเกษมได้ ตัวเกษียณแต่ใจเกษม มันขึ้นอยู่กับความสุขของเราทุกคนทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์ก็มีหัวข้อธรรม หัวข้อธรรมะ นะในการดำเนิน ชีวิตในเรื่องของการทำงานจริงๆมีหลักเยอะแยะมากมายอยู่ หลักในการครองตน ครองคน ครองงาน นี่ก็เป็นหลักในทางพระพุทธศาสนาหมดเลยซึ่งองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ได้ตรัสไว้เยอะแยะมากมาย วันนี้ ก็จะมาคุยในหัวข้อธรรมะ ในเรื่องของการทำงาน ซึ่งท่านทั้งหลายก็สามารถเอาไปบอกลูกบอกหลานได้ ท่านยังไม่เกษียณนะ นะแค่เปลี่ยนหน้าที่ทำงาน นะอยู่บ้านอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ ใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปใช้ได้ บางคนก็ เป็นที่ปรึกษา นะท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ใน ไลฟ์สด นะก็จะเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ ก็เอาไปใช้ได้ในการดำเนินชีวิต จะสุขจะทุกข์ใครเป็นคนเลือกให้ เราเป็นคนเลือกเองโยมจริงไม่จริงตื่นเช้ามา นี่แหละ เราเป็นคนเลือกเองสุขทุกข์ไม่มีใครมาเลือกให้ นั้นเราเป็นคนเลือกเองตื่นเช้ามาเราโชคดีใช่ไหมโยม เนี่ยโชคดี นะที่ยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจเข้าออก ได้สร้างคุณงามความดี ให้กับบนโลกใบนี้ ถ้าธรรมะอะไรดีล่ะวันนี้ที่จะมาฝาก นะในการทำงานแน่นอนนะโยมนะ คงมี ผู้บริหาร มี พนักงาน ถูกไหมโยมในวัดก็จะมีเจ้าวาด มีผู้ช่วยมีลูกวัด ซึ่งทุกองค์กร ก็มีกันทั้งนั้นในบ้านก็เหมือนกันใช่ไหมมีพ่อมีแม่มี ลุงป้าน้าอามีลูกมีอะไรต่างๆซึ่งหลักธรรมะในทางพุทธศาสนาวันนี้พระอาจารย์ก็อยากจะ พูดเป็นประเด็นประเด็นไปสอนเป็นประเด็นประเด็น ธรรมะ สำหรับผู้บริหารก่อนก็แล้วกัน นะผู้บริหาร เรียกว่าเป็น ผู้นำนะจะต้องนั่งอยู่ในใจคนไม่ได้นั่งอยู่บนหัวคนจริงไหม พ่อแม่ก็เหมือนกันต้องนั่งอยู่ในใจลูกไม่ได้นั่งบนหัวลูก นันนี้ธรรมะสำหรับผู้บริหารเนี่ยก็อยากจะฝากเราทุกคนทุกท่าน นะธรรมะสำหรับผู้บริหารเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เป็น หัวหน้า ก็อยากจะฝากหลักธรรม ในการดำเนิน ชีวิตของผู้บริหาร หลักง่ายๆโยมคิดว่าหลักอะไรดีเนาะหลักพรหมวิหารธรรมสี่ นะเป็นหลัก ของพระพรหม นะใช้ได้ไหมคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ใช้ได้คนเป็นหัวหน้าก็ใช้ได้ นะมีอยู่สี่ข้อด้วยกัน นะเราท่านทั้งหลายเคยคุ้นชิน เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาก็คือ ความรัก นะที่มี ต่อลูกน้อง นะเป็นความรักที่มีแบบเมตตารักอยากให้เขามีความสุขพ้นทุกข์ ไม่ใช่เป็นความรักแบบตัณหา อันนี้เป็นความรักแบบเมตตาเหมือนพ่อแม่รักลูกอะเนาะ คนเป็นผู้บริหารก็เหมือนกัน นะจะต้องมีความรักมีความเมตตา ต่อ พนักงานต่อเจ้าหน้าที่ เรียกว่าให้ความเป็นธรรม นะ เมตตามันแปลง่ายๆว่าความรัก ข้อที่สองกรุณาก็คือความ สงสาร นะให้เขาได้พ้นทุกข์ นะสงสารเขาแนะนำเขาสอนเขา เพื่อให้เขาได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ พ่อแม่ก็เช่นเดียวกันใช่ไหม ข้อที่สามมุทิตา แปลว่าความ ยินดีนะเมื่อ คนอื่นก็ได้ดีลูกน้องก็ได้ดีลูกได้ดีก็ยินดีกับเขาไปด้วย ไม่ขัดแข้งขัดขา เรียกว่ายินดีด้วย ซึ่งธรรมะก็เนี้ยเป็น สิ่งสำคัญเลย นะคนส่วนใหญ่เห็นใครได้ดีแล้วเป็นยังไงโยมขนตาไหม อิจฉาตาร้อน นะ <laughs> นี่เป็นเรื่องที่เราพบเจอกันทุกๆวันในสังคมโลกใบนี้ ซึ่งทุกศาสนาเองก็สอนนะให้เราได้มี ความเมตตามีความ ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ข้อที่สี่แล้วโยม อุเบกขา ข้อนี้อุเบกขาก็แปลบางทีก็เป็นความวางเฉย แต่จริงๆก็คือ เรียกว่าไม่ทอดทิ้งอะนะเอาง่ายๆคือไม่ทอดทิ้งกัน อยู่ด้วยกันต้องแนะนำต้องรักกันไม่ทอดทิ้งกัน วางใจเป็นกลาง นะเรียกว่าไม่มีอคติอยู่ในจิตในใจ โยมเข้าใจไหมเวลาทำอะไรก็แล้วแต่แน่นอนเราจะ มอบ สิ่งดีงามให้กับคนที่เรารักก่อนใช่ไหม ลูกก็เหมือนกันคนไหนรัก ส่วนใหญ่เวลาถามว่ารัก ใครมากกว่าจะบอกว่ารักเท่าๆกัน นะเป็นการตอบให้กำลังใจมาก นะจริงๆข้อนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะเรียกว่า ให้ความ เสมอต้นเสมอปลายก็สำคัญ อันนี้คือหลักธรรม สำหรับผู้บริหารโยม นะซึ่ง คนที่เป็นผู้นำนะ ก็ควรมี พรหมวิหารธรรมสี่ประการ เป็นเบื้องต้น นะในการบริหารจัดการในองค์กร เนี่ยถ้าผู้นำเอาหลักธรรมนี้ไปใช้นี่พระอาจารย์เชื่อเหลือเกิน จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะ เรียกว่ามีภาวะการนำ ภาวะคุณธรรมแล้วก็ภาวะบริหารด้วย นะเป็นหัวหน้าก็สำคัญนะ นะจูงคนก็ให้จูงที่ใจ ถ้าจูงวัวจูงควายก็ให้จูงที่จมูก ฟังอาจารย์เขาพูดมาจริงไหมโยม เออเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรก็แล้วแต่ นี่เป็นเรื่องสำคัญ นี่เรียกว่าผู้บริหารควรมีพ่อแม่ควรมี ต่อมาธรรมะสำหรับผู้ปฏิบัติงาน นะผู้ปฏิบัติงาน นะก่อนที่ทำงานอยู่นะก็ เอาไปใช้ลองดู เอ๊ะเราจะทำงานอย่างไร ให้มีความสุขทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ หลักง่ายๆเลยนะที่คุ้นชินท่านทั้งหลายไม่ต้องไปนึกลึกอะไรไกลไปมาก เป็นหลักอิทธิบาทสี่ นะแปลว่าคุณเครื่อง ให้ สำเร็จตามความประสงค์ นะ เป็นหลัก ที่ทำให้เราได้ทำงานประสบความสำเร็จ ในการดำเนินชีวิต อันนี้ก็เป็นหลัก มีอยู่สี่ข้อโยมเอาง่ายๆนะโยมคงรู้กันหมดอยู่แล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ข้อแรกเป็นเรื่องสำคัญมากโยม ฉันทะแปลว่าความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น ความพอใจเป็นเรื่องสำคัญโยมโยมมาวันนี้โยมมีความสุขโยมมีฉันทะใช่ไม่ใช่ นะ เห็นหน้าก็มีความสุข ข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะเวลาจะถามลูกก็เหมือนกันนะถาม ลูกจะเรียนอะไรจะทำอะไร แล้วก็ทำด้วยความพอใจทำด้วยความรักความสุขมันก็เกิดขึ้นจริงไม่จริง อาจารย์ไปนั่งลิดดูนะว่าเอ๊ะสัญญาณคนไม่มีความสุขในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะ ไปเอาเข้ามานะเขาบอกหนึ่งกังวลเรื่องงานตลอดเวลา จริงไหม กังวล เกิดความกังวลลองดูที่ว่าเราเป็นไหม เออไม่อยากไปทำงานเลยสักวัน เริ่มแล้ว เรียกว่าสัญญาณมันมีแล้ว นะ เอ่อเริ่มบ่นงานให้คนรอบข้างฟัง นะไม่บ่นดีแล้วโยมนะ เออรู้สึกเศร้าเมื่อถึงวันจันทร์ โอ้ยทำไมมันไวจัง <laughs> ฮะ เออแล้วก็หงุดหงิด นะเมื่ออยู่ในที่ทำงาน ลาบ่อย อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ทำอยู่แบบเดิมๆไม่ได้สรรสร้างผลงานอะไรใหม่ให้มันเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณ บอกนะว่ามันเริ่มจะไม่มีความสุขแล้วในการทำงาน นั่นพระบอกว่าต้องสร้างฉันทะไง งานคือการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน โยมชอบอยู่กับลมหายใจเข้าออก โยมก็สามารถมีความสุขได้ถูกไม่ถูก นี่แหละโยมข้อแรกเป็นเรื่องสำคัญ อย่าลืมนะองค์กรอยู่ได้ องค์กรอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ถ้าองค์กรอยู่ไม่ได้ เราก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมฮะ เออการที่มีเงินมีรายได้เยอะก็แสดงถึงให้เห็นว่า ลูกน้องก็จะอยู่ได้เพราะก็มีเงินจ้างเรา ถูกไหมโยม นี่ นี่ก็ต้องต้องสร้าง ภาษาพระสร้างฉันทะ นะความพอใจรักใคร่ในสิ่งที่เราทำ ประการที่สองโยม วิริยะความขยันหมั่นเพียร ในการทำงาน วันนี้ก็เหมือนกันนะโยม ชอบอยากจะมาฟังพระ แต่ว่าโอ้นอนดีกว่า นะก็มาไม่ถึงใช่ไหมโยม มีความขยันหมั่นเพียร นะเพื่อ ทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ ขยันนี่เป็นเรื่องสำคัญไม่อดตายในคนขยันเนี่ยนะ ขยันทำงาน ในการดำเนินชีวิต นะความขยันหมั่นเพียร ข้อที่สาม จิตตะ จิตตะแปลว่าเป็นการ เอาจิตใจไปจดจ่อกับสิ่งที่เราทำมันเป็นพลังนะ เป็นพลังจิตมันนิ่งจิตมันเป็นหนึ่งเดียว นี่ก็บอกอานิสงส์เห็นไหมเพียงแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ได้รับอานิสงส์เยอะ อันนี้ก็เอาไปใช้ในการทำงานได้ งานบางงานโยมประมาทไม่ได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวจริงไม่จริง บางคนอยู่กับไฟ อยู่กับงานที่มันต้อง safety อยู่ตลอดโยม ประมาทนิดเดียวนะโยมมีโอกาสได้แก้ไขไหม ไม่มีโยม เนี่ยจิตตะเอาจิตใจจดจ่อกับสิ่งที่เรากระทำผิดนิดเดียวนะโยมนะ ยุ่งเลยไม่มีโอกาสได้แก้ตัวใช่ไหม ใจมันต้องจดจ่อต้องแน่วแน่ต้องมุ่งมั่นต้องตั้งใจ ใจเป็นเรื่องใหญ่ ใจเป็นเรื่องสำคัญ อะไรสำคัญที่สุด ลมหายใจ ใจเป็นเรื่องใหญ่ใจเป็นประธานพระเจ้าบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจสั่งทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ปากพูด มือกระทำ ก็ล้วนอยู่ที่ใจทั้งนั้น เรื่องใจเป็นเรื่องสำคัญ ใช่ไหมโยมใจดี ใจสบายก็มีความสุข บางคนเนี่ย ไม่ได้จดจ่อหรอกนะ ไปจดจ่อกับเรื่องอื่นโยม นะบางทีก็มาทำงานก็เอาความทุกข์กลับมาที่ทำงานอีกนะมีความทุกข์ที่บ้านก็เอามาที่งานอีก นะที่บ้านนะ เดินออกมา ก็ด่ามา กลับมาเครียดที่ทำงานอีก นะทั้งๆที่คนด่ามันลืมไปแล้ว แล้วใครมาทุกข์อ่ะ เรามาทุกข์เองเราเอามาคิด ใจเป็นเรื่องสำคัญโยม นะใจเป็นเรื่องสำคัญ จะโลภจะโกรธจะหลงก็อยู่ที่ใจเรานี่แหละ ข้อสุดท้าย นะวิมังสาคำว่าวิมังสาคือเป็นการหมั่น พิจารณาทบทวน โยมเข้าใจไหมหมั่นพิจารณาทบทวน พูดภาษาง่ายก็คือย้อนกลับมาดูซิว่าแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี มีการทบทวน ในการดำเนินชีวิตของคนเรามันอาจจะมีบ้างอยู่ ผิดพลาดขาดสติในการดำเนินชีวิต ผิดพลาดกันได้ไหมโยม ก็เราผิดพลาดกันได้ นะสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ผิดพลาดกันได้โยม นะผิดพลาดก็ให้อภัยไหม เออนี่ธรรมะก็ต้องให้อภัย นะเราให้อภัยซึ่งกันและกัน นะคนเราผิดพลาดกันได้ ให้อภัยซึ่งกันและกัน การพิจารณาทบทบทวนเนี่ย ก็มาดูซิว่าเราทำอะไรไปบ้าง นะมันอาจจะมีข้อบกพร่องในการดำเนินชีวิต วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง อาจจะมีบ้างนะโยมนะ บางวันก็นอนดึกนะง่วงนะ นะฟังคำสั่งอาจจะไม่รู้เรื่อง นะอาจจะงงๆนะ อาจจะมีบ้างงานที่บ้านเยอะยุ่ง เนี่ยต้องมานั่งทบทวนดูพิจารณาดูว่าเอ๊ะจะจะเอายังไงกันต่อชีวิตนี้เราปรับเปลี่ยนก็ได้ ใช่ไหมโยม มันพิจารณาในการดำเนินชีวิต มันทบทวน เป็นการสำรวจตัวเอง บางคนเนี่ย ไม่เคยสำรวจตัวเองนะเพราะเรื่องคนอื่นเนี่ยชอบสำรวจจัง นะ คนนั้นผิดคนโน้นไม่ดีแต่ตัวเองก็ไม่ได้ย้อนกลับมามองที่ตัวเราเอง ดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้ แล้วก็ไม่ย้อนกลับมามองที่ตัวเราเอง จริงไม่จริงโยม นี่ก็บอกความผิดของคนอื่นเนี่ยเห็น เท่าภูเขาอ่ะ เออ นี่แหละไม่ได้ หันมามองเรา ตัวเราเองแค่บอกโลกภายนอกกว้างไกลใครๆรู้โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหม อยากมองโลกภายนอกให้มองออกไปอยากมองโลกภายในให้กลับมาย้อนมองที่ตัวเราเอง
คงต้องขอเก็บบางส่วนไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลามาฝึกภาษาอังกฤษกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วละค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน ภาษาอังกฤษติดธรรมะวันนี้เป็นหนึ่งขอนำข้อคิดดีๆมาฝากกันสักหน่อยนะคะ เริ่มด้วยคำว่า อย่าอายกับความล้มเหลว เรียนรู้จากมันและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง Do not be embarrassed by your failures. Learn from them and start again. Do not be embarrassed by your failures. Learn from them and start again. การขอที่ไม่ต้องละอาย คือ ขอโทษ การให้ที่ไม่ต้องเสียอะไร คือให้อภัย Requesting someone's pardon without shyness is apology. Giving without reservation is forgiveness. Requesting someone's pardon without shyness is apology. Giving without reservation is forgiveness. ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ และไม่สายเกินไปที่จะมีความสุข It's never too late to start over. Never too late to be happy. It's never too late to start over. Never too late to be happy. จงตั้งเป้าหมายให้สูง และอย่าหยุดจนกว่าจะถึงเป้าหมาย Set your goals high and don't stop till you get there. Set your goals high and don't stop till you get there. ยิ่งเจออุปสรรคมากเท่าไร เรายิ่งเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น Difficulties increase the nearer we approach the goal. Difficulties increase the nearer we approach the goal. แผนที่ดีของวันนี้ ย่อมดีกว่าแผนที่สมบูรณ์แบบของวันหน้า A good plan today is better than a perfect plan tomorrow. A good plan today is better than a perfect plan tomorrow. ทุกสิ่งมีความสวยงาม แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มองเห็น Everything has beauty, but not everyone sees it. Everything has beauty, but not everyone sees it.
หากคุณผู้ชมเองมีธรรมะภาษาอังกฤษที่น่าสนใจก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังคงมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้ทุกท่านกันต่อ รอรับชมกันนะคะ ที่นี่เวลาเดิม
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ มีความสุขกันมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ